ที่แล้วมา พูดถึงเรื่อง การปฏิบัติธรรม ในพุทธศาสนา ต่างคนต่างก็สมัครใจ เพราะเห็นว่าเป็นทางพ้นทุกข์ จึงได้เข้ามารวมกันอยู่ ในวัดวาศาสนานี้ เมื่อเรามีจุดประสงค์อย่างนี้แล้ว ก็ต้องคอยระมัดระวัง จิตใจตัวเองให้มัน ตั้งมั่นอยู่ในสัจจะความจริงใจ ที่เราได้ตั้งไว้ เพราะว่า ชีวิตของปุถุชนเนี่ยมันมีมาร คือกิเลสคอยขัดขวาง การดำเนินข้อวัดปฏิบัติ ไม่ใช่ว่ามันทำไป อย่างราบรื่นได้ทีเดียว ก็เพราะมีมารคือกิเลส นี่แหละ เป็นสิ่งที่คุกคีชีวิตนี้ มาในสงสารมันนับชาติไม่ถ้วน จึงได้เกิดมีพุทธศาสนานี้ขึ้นมา มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ที่รู้อุบายวิธีขจัดกิเลส มาประธรรมออกจากจิตใจของคนเราได้ นอกจากนั้นแล้วก็มีสาวก ผู้ บรรลุมรรคผลตามพระองค์ นั่น เป็นผู้ช่วยเหลือพระองค์ แนะหนทางออกจากทุกข์ให้คนทั้งหลาย นอกจากสาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะมาชี้ หนทางออกจากทุกข์ ให้ได้ โดยถูกต้องนะ ไม่มี ดังนั้นการที่เรา ได้มีบุญวาสนาบารมี หนุนส่งให้เรา มีศรัทธาเลื่อมใส ในแนวทางที่พระพุทธองค์ทรง แสดงไว้ อย่างนี้แล้วนะ เราต้องพยายามระมัดระวัง อย่าให้มารคือความชั่วนั้นมันมา ขัดขวาง อย่าไปหลงกลของมารคือความชั่ว ที่มันมาหลอกล่อจิตใจ ให้ค่อยเขไป จากหนทางที่ถูกต้อง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า มารมันหลอกลวง รู้ได้โดยที่ต่างคนต้องมาดูจิตตัวเอง เมื่อจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยแล้วนั่นแหละมันถูกมารมัน หลอกลวงเอา มันผลักดันเอา เราต้องดูจิตนั้นอย่าไปดูอย่างอื่น อยากรู้ว่ามารคือกิเลส มันขัดขวาง ทางเดินของตนอย่างไร นี่ถ้าไปดู ที่อื่นไปดูอย่างอื่นนั้น ไม่รู้หรอกไม่รู้ ไม่รู้มารไม่เห็นตัวมาร ต้องให้เข้าใจ กิเลสมาร มารคือความรักความใคร่ ความโกรธความพยาบาทอย่างนี้นะ ความหลงความเมา มันมีอยู่ที่ไหนสัน ก็มีอยู่ที่จิตดวงนี้เอง ไม่ได้มีอยู่ที่อื่นเลย จิตดวงนี้เกิดความรักความใคร่ขึ้นมา จิตจิตดวงนี้มันไม่ ชอบกับสิ่งใดขึ้นมามันก็โกรธ อย่างนี้ จิตดวงนี้เมื่อมันไม่ฉลาด มันก็หลงกลของมาร มารมันแสดงมายาสาไถหลอกลวง ให้เกิดความเห็นผิดก็เห็นผิดไปตามมาร เห็นของไม่สวยไม่งามก็เห็นว่าเป็นของสวยของงามไป ของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็เห็นว่าเป็นของเที่ยงยั่งยืนไป อย่างนี้เนี่ย ความรักความใคร่นี่เป็นสิ่งที่ควรละ กับส่งเสริม ความรักให้มีกำลังแรงขึ้นไปเรื่อยๆนี่ อันนี้เราเรียกว่าหลงเข้าใจผิด วิปลาสไป จาก ความเป็นจริง ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ ในลักษณะแห่งความหลง มันเป็นอย่างไร เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็พยายามระงับความไม่รู้เหล่านี้ให้ ออกไปจากจิตใจ ให้ได้ โดยเพ่งดูสภาพ ความเป็นจริง ของสังขารร่างกายที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่ ความจริงมันเป็นอย่างไร มันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรอ่ะ เพราะมันมีอยู่มันเห็นกันอยู่ มันรู้สึกอยู่ ตลอดเวลา ความไม่เที่ยง มันก็แสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลย ความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก นี่มันก็แสดงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันมัน ความเป็นอนัตตา บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง อันนี้มันก็แสดงให้เห็นอยู่เรื่อยมา ถ้ามันบังคับได้แล้วมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงแล้ว ร่างกายอันนี้นะ มันก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะมันจะไปแก่ชราทุพพลภาพยังไง ใครจะอยากเป็นล่ะ เป็นอย่างนี้ แต่นั่นแหละมันบังคับไม่ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามกฎธรรมดาของมัน นี่ความจริงของสังขารมันแสดง ให้เห็นให้รู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ แต่แล้วคนส่วนมากประมาท ปล่อยจิตของตนให้ คิดส่งสายออกไปนู้น ออกไปข้างนอกนู่น ไปชื่นชมยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆในโลก ไปอยู่โน่น แต่แล้วร่างกายสังขารมันวิบัติแปรปรวนอยู่นี่ไม่มองดูเลย เพราะฉะนั้นคนเรามันถึงหลงถึงเมา ดังโบราณท่านกล่าวไว้ว่า หลงเมียลืมแม่มันว่า หลงกายก็ลืมแก่ อันนี้มันก็เป็นความจริงเลย อันผู้ผู้ใดหลงเมียมากๆเข้าไปแล้ว ธรรมดาไอ้ลูกสะใภ้กับแม่ย่าน่ะมันไม่ถูกกัน ไอ้เมียก็สอเลาะสามีให้ตีตุนห่างออกจากแม่ ไอ้สามีไม่รู้กล มายาของเมีย ก็ไปตามเมียทิ้งแม่ อย่างนี้ก็มีอยู่ถมไป หลงร่างกายสังขารอันนี้ ก็นึกว่าตนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไป เพราะ เพราะว่าร่างกายนี่มันทรุดโทรมลงเอาตกแต่งมันเข้าไป เอาอะไรต่ออะไรมาประดับประดามันเข้าไป ให้มันหนุ่มมันสาวอยู่เรื่อยไป เนี่ยท่านเรียกว่าหลงกายลืมแก่ นั่นจะประดับประดายังไงก็มันก็ไม่ไหวหรอก เมื่อมันชำรุดทรุดโทรมลงไปแล้วปกปิดไม่อยู่ ผม มันงอกไปแล้วเอาสีมาย้อม ย้อมมันก็เป็นไปได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ นอนหนึ่งก็ขาวคืนของเก่า ก็เป็นอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ คนเราที่มัน ไม่รู้แจ้งความเป็นจริงของอัตภาพร่างกายอันนี้ ก็เพราะว่าปล่อยจิตใจของตนให้เลื่อนลอยไป ตามกระแสของโลก บางคนก็อ้างว่า โอ้ยเป็นฆราวาสเนี่ยมันมีการมีงานมากมาย ต้องคิดอ่านการงานสารพัด ไม่มีเวลาที่จะมาภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ อะไรเลย ก็มักจะอ้างอย่างนั้นแหละส่วนมากนะ ไอ้ข้ออ้างอย่างนั้นนะมันเป็นการแก้ตัวต่างหากหรอก ความจริงนะ คนเราไม่ใช่ว่าจะไปคิดอ่านการงานอยู่ตลอดเวลาได้ ถ้าใครไปคิดอย่างนั้นมันก็เป็นโรคประสาทตายกันเลย ไม่เหลือแล้ว มันก็คิดกันเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นคิดอ่านการงานต่างๆก็ดี แต่ขั้นพอ เลิกจากการคิดอ่านการงานแล้ววันนี้มันก็เพลินไปในเรื่อง สนุกสนานไปเสีย ไอ้ซึ่งจะน้อมจิตคิดเข้ามาสู่ธรรมะ หรือธรรมชาติของร่างกายสังขารที่มันเป็นอยู่อย่างไร นี่ไม่ค่อยน้อมเข้ามาเลยส่วนมากนะ มีแต่ปล่อยจิตให้เพลินไปตามกระแสของโลก เพราะโลกนี้มันวิจิตรพิสดาร มนุษย์เป็นผู้ปรุงเป็นผู้แต่งขึ้น มนุษย์ผู้เพลิดเพลินในกามคุณเหมือนกันนี่แหละ ตกแต่งประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา หลอกตาลวงใจของคนให้หลงให้เมาไปอยู่ในโลกนี้ คล้ายๆกับว่าตาบอดจูงตาบอดก็แล้วกัน เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราผู้เป็นชาวพุทธที่แท้จริงเนี่ย ไม่ควรที่จะ ปล่อยให้จิตใจมันหลงงมงาย ไหลไปตามกระแสของโลกนี่โดยส่วนเดียว เราต้องทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน อยู่บ่อยๆนี่ทางที่ถูกต้องนะ การปฏิบัติมันต้องเป็นอย่างนี้ ต้องทวนกระแสจิตเข้ามาเพ่ง ดูอัตภาพร่างกาย เพ่งดูดวงจิตอันนี้ อยู่เสมอ เมื่อเมื่อเราทวนกระแสจิตเข้ามา ตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทันทีเลย ความไม่เที่ยงมันก็ปรากฏอยู่ในจิตใจนั่นแหละ ความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก อย่างไรนี่จิตก็รู้ ชัดๆเลยทีเดียว ความเป็นอนัตตาของร่างกายอันนี้ มันก็รู้ อย่างนี้แหละ ก็เมื่อทวนกระแสจิตเข้ามามา กรวดดูจิตตัวเองมันเห็น ความจริงของร่างกายอยู่อย่างนี้ จิตนี้มันก็จะไม่หลงไม่เพลิน ไม่เมาไปเกินขอบเขต ถึงแม้จะเพลินไปบ้างก็แบบมีสติ สัมปชัญญะอยู่ ไม่หลวมตัวไปทั้งหมด ธรรมดา ผู้รู้ผู้ฉลาดทั้งหลายนะ ไอ้เราจะปฏิเสธสังคมเสียโดยประการทั้งปวงก็ไม่ได้ ในเมื่อยังอยู่ในโลกอันนี้ มันก็มีสังคมกันนะ แต่ผู้รู้ผู้ฉลาดทั้งหลาย เพื่อนมีสติสัมปชัญญะ คอยระมัดระวังสำรวมจิตใจตัวเองอยู่เสมอ ไม่ให้มันลืมตัวจนว่าหลงไหลไปตามกระแสของโลก เขาว่าดีก็ดีไปตาม เขาว่าร้ายก็ร้ายไปตาม อันนั้นเรียกว่าหลวมตัวไปตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทบทวนพิจารณาเลือกเป็นอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้เลย อันนี้ท่านเรียกว่า ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่รักษาจิตใจตัวเอง ปล่อยให้ใจตกไปในทางต่ำ แล้วทีนี้คนเราจะไม่ให้มันเบียดเบียนกันอย่างไรเล่า ต่างคนต่างก็มีใจต่ำลงไป ไม่มีคุณธรรมอันสูงอยู่ในใจ เช่นนั้นแหละ เมื่อ พลั้งเผลอกระทบกระทั่งกันเข้าจึงไม่ยอมให้อภัย ต่อกันเลยทีนี้ ทีแรกก็เป็นมิตรกันดีๆอยู่นี่ อันพลั้งเผลอเอาไปเอามาแล้ว กระทบกระทั่งเข้ามาแล้วกลายเป็นศัตรูกันไป เลยเบียดเบียนกันลงคอ เออเป็นอย่างนั้น ดังนั้นโลกนี้มันจึงวุ่นกันอยู่ ด้วยการเบียดเบียนกัน เพราะต่างคนต่างก็ปล่อยจิตใจของตนให้ตกต่ำลงไป ในทางอกุศล เป็นอย่างนั้น ไอ้ผู้ที่ไม่เบียดเบียนกันน่ะ เพราะต่างคนต่างก็รักษาจิตใจตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมอันสูงส่ง คือเมตตากรุณา พระพุทธเจ้าทรงตรัสภาษิตไว้ว่า อหิงสาปรมาธัมมา ความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่ง เมตตาปัฏฐัมพิตาโลกา โลกอันเมตตาหากค้ำจุนไว้ โลกหมายเอาหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินอันนี้แหละ ไม่ได้หมายเอาแผ่นดินแผ่นน้ำ นั้นไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายเอามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ที่มนุษย์จะอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ ก็เพราะต่างก็มีเมตตา ปรารถนา ให้ซึ่งกันและกันเป็นสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ต่อกันและกันเลย อยู่ร่วมกันทำอย่างไร เราจะมีความสุขสม่ำเสมอไปได้ ต่างคนต่างก็ทำต่างคนต่างก็ แสดงออกซึ่งกิริยากายวาจา อันสุภาพเรียบร้อยต่อกันและกัน เช่นนี้แล้วมันก็มีความสุขสบายใจอยู่ร่วมกัน นั่นแหละพระพุทธเจ้ายังตรัสว่า โลกอันนี้นะ อยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรม หมายความว่าอยู่ได้โดยสันติสุขนี่นะ ต่างคนต่างก็มีเมตตากรุณาต่อกันและกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน รู้จักให้อภัย ต่อกันและกัน ไม่ผูกพยาบาทจองเวรกัน ถ้าทำใจได้อย่างนี้แล้ว เราก็อยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อนกัน นั่นแหละพระเจ้าอยู่ในตรัสว่าโลกโลกสันนิวาสหมายเอาหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็เพราะ อาศัยเมตตาธรรมกรุณาธรรม ต่างคนต่างมีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ แล้วเราก็อยู่ร่วมกันไปได้ตลอดอวสานแห่งชีวิต อันนี้เป็นสิ่งที่คุณควรคิดควรพิจารณา เพราะคนเรานั้นอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ มันก็ต้องอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แม้ในพุทธศาสนานี่ แต่ครั้งพุทธกาลมา เอาเริ่มแรกแต่พระศาสดา ทรงตรัสรู้แล้วก็ไปแสดงธรรมแก่ ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ทรงจำพรรษาอยู่ที่นั้น เพื่อออกพรรษาแล้วก็ได้สาวก หกสิบองค์ พระองค์ก็ แนะนำให้สาวกเหล่านั้น จาริกไป เผยแผ่ศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ ที่ท่านเหล่านั้นได้รู้แจ้งแล้ว เพราะว่าท่านทั้งหกสิบนั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ต่อจากนั้นพระองค์เสด็จไป อุรุเวลาประเทศทรมานเอาชฎิลสามพี่น้องกับบริวารพันหนึ่ง ให้สำเร็จมรรคผล อรหัตผลแล้ว ก็พาเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์ พระเจ้าวิมพิสารได้ทราบก็ทรง ให้เจ้าหน้าที่ประกาศ ชาวเมืองราชคฤห์ ให้พร้อมเพรียงกันไปเฝ้าพระศาสดา พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟัง คนสิบสองหมื่น สิบเอ็ดหมื่นหนึ่งก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ตามวาสนาบารมีของตน จิตใจนี่มันก็ค่อยหลุดจากขันธ์ห้านี้ไปทีละน้อยละน้อยไป ไม่ใช่ว่า จะพิจารณาเห็นลอยๆว่าขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นเท่านี้แล้วว่าจะหลุดพ้นไปไม่ได้ อันนั้นเป็นความเห็นต่างหาก เป็นสัญญาความจำหมายต่างหาก ไม่ใช่เป็นความ รู้ที่ว่า จิต ปลงวางขันธ์ห้าแล้ว เพราะเนื่องจากมาเห็นขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วปลงวางไม่หวั่นไหวต่อสุขต่อทุกข์ ต่อความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอันนี้ จิตรวมลงเป็นหนึ่งลงไป เลยทุกขเวทนาลงไป อันนี้จึงเรียกว่ารู้ แจ้งในไตรลักษณญาณนี่ต้องให้เข้าใจ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ใครก็รู้ทางนั้นเด็กน้อยก็รู้ แต่ว่าจิตมันยังไม่เป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นสิ นั่นแหละ มันจะไป ปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างไรอ่ะ เมื่อรู้จริงๆมันต้องปลงต้องวาง เมื่อรู้ว่ามันไม่เที่ยงแล้วจะไปยึดถือไว้ทำไม เมื่อรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็อย่างนี้ จะไปยึดถือมันทำไมนี่นะ เมื่อรู้ว่าขันธ์ห้านี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราบังคับไม่ได้แล้ว เช่นนี้นะจะไป ยึดถือเอามันไว้ทำไม มันก็ต้องปลงต้องวางลงตามสภาพ มันจึงถูกต้องตามความเป็นจริง จึงสมกับว่าไม่ใช่ของเราจริง แล้วปัญญามันก็เห็นแจ้งว่าควรปลงควรวาง ไม่ใช่ว่าจะมายึดถือเอาไว้ ถ้าคืนมายึดถือเอาไว้ก็เป็นทุกข์เปล่าๆ อย่างนี้ เป็นทุกข์จริงๆนะจิตใจที่ ยึดถือขันธ์ห้าอันนี้นะ ว่าเป็นตัวเราของเราจริงจังลงไปแล้วมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้เท่านี้นะ มันไม่ใช่ว่า เมื่อรู้เท่าทุกข์แล้วทุกข์จะดับไปเลย จะไม่ปรากฏในความรู้สึกในใจเลยอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คำว่ารู้เท่านี่ หมายเอาจิตที่ไม่หวั่นไหว รู้ทุกข์อยู่นั่นรู้ว่า ร่างกายขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์ แล้วแต่จิตยังไม่หวั่นไหวไม่เสียใจไม่ดีใจ ไม่ท้อแท้ไปกับความทุกข์ ความแปรปรวนของขันธ์ห้านั้น ใจเข้มแข็งอดกลั้นทนทาน ได้ ไม่เสียใจไม่ดีใจกับขันธ์ห้านั้น ไอ้อย่างนี้จึงเรียกว่ารู้เท่าขันธ์ห้า ให้พากันเข้าใจ ดังนั้นเราจะไปทำใจอ่อนแอ อาศัยแต่ความจำ อนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นแล้ว เอามาบริกรรม อยู่เฉยๆพอสมควรแล้วเลิกลาไปเสียอย่างนี้ ไม่แล้ว ไม่ไม่สามารถที่จะปลงจะวางขันธ์ห้าได้แล้ว มันก็จะต้องยึดถือขันธ์ห้าอยู่อย่างนั้นแหละ ตายแล้วก็ต้องไปเกิดกับขันธ์ห้าอีก อย่างนี้แหละ ถ้ามันได้ไปเกิดกับขันธ์ห้าส่วนละเอียดก็ยังชั่วน้อย ถ้ามันเกิดกับขันธ์ห้าส่วนหยาบ มันก็เป็นทุกข์หลายกว่านี้อีกซ้ำ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องเห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก เพราะว่าการท่องเที่ยวมาในสงสารนี่ ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมก็อยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ไม่ใช่ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมแล้วจะอยู่สบายสบาย ไม่มีทางหรอก ตัณหามัน จูงใจให้ หาแสวงหาอะไรต่ออะไรไม่หยุดไม่ยั้งเลย ต้องทำการทำงานอยู่อย่างนั้น หามรุ่งหามค่ำ แล้วผู้ไม่ภาวนา จิตใจมันก็ถูกกิเลสครอบงำ ให้มัวหมองเมื่อใจมัวหมองแล้วมันก็ ถึงวาระที่ทำบาปมันก็ทำบาปไป ไม่กลัวแล้วบาปใจมันมัวหมองนี่ ก็ทำบาปไป ถึงเวลาจิตใจใจบุญขึ้นมาก็ทำบุญไป แต่ถ้าผู้ใดกิเลสตัณหามันครอบงำ หนาแน่นจริงๆเนี่ย มันไม่คิดทางบุญแล้ว มีแต่คิดหาทางร่ำรวย เงินทองเข้าของเท่านั้นแหละ อืมเป็นงั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้อะไรก็ได้แต่เงินทองเข้าของนั่นแหละ เมื่อตายแล้วก็ทิ้งอยู่ในโลกนี้ เอาติดตัวไปสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ไม่มีเลย แม้แต่ร่างกายอันนี้ก็ยังทิ้งอยู่ในโลกอันนี้ ก็มีแต่กุศลอกุศลเท่านั้นนำจิตไปเกิด ในภพใหม่ในชาติใหม่ต่อไปอีก ให้พิจารณาให้มันรู้เห็นอย่างนี้ อย่างน้อยเราก็ภาวนาละบาปอกุศลให้มันได้ ให้ใจตั้งมั่นอยู่ในกุศล